สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องกินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ วันนี้ครับจะพาไปชมบรรยากาศครับ ที่ร้านทิวผาคาเฟ่ครับ ไปหากินกาแฟครับ กินอาหารชมบรรยากาศ หาเครื่องดื่มอาหาร กินกันครับ ชมบรรยากาศสวยๆจากธรรมชาติกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ มาชมกันเลยครับ ครับนี่ครับทางเข้าเข้ามาทางหน้าร้าน เป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาเลยครับ คาเฟ่อยู่กลางทุ่งนาครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ อากาศดี เขียวขจีครับไปด้วยต้นไม้ ล้อมรอบ ดูสะอาดสวยงามครับ สบายตามากเลยครับ สีเขียวจากธรรมชาติครับ รอบๆข้างนอกร้านก็จัดได้สวยงามครับ มีโต๊ะนั่ง มีที่ให้พักผ่อนสบายๆเลยครับ มีที่เดิน ไว้ถ่ายรูปชมวิวสำหรับนักท่องเที่ยวเลยครับ นี่ครับตกแต่งได้สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนชิลๆสบายๆครับ นี่ครับประดับด้วยกิ่งไม้ครับ ต้นไม้สวยสง่างามครับ ข้างหลังร้านก็จะมีสระน้ำครับ สีเขียวสวยงามครับ มีที่ให้นั่งพักด้วยครับ ไว้สำหรับนั่งกินครับ สั่งอาหารมานั่งกินครับ รอบๆร้านก็สวยงามครับ ดูแล้วเพลินตาครับ สีเขียว สดใสดูแล้วเจริญหูเจริญตาครับ ครับ เข้าไปดูไปชมข้างในร้านกันเลยครับ ว่าจะมีอะไรบ้างครับข้างใน ครับภายในร้านก็มี ดอกซากุระครับตกแต่งครับ มีทีวีจอใหญ่ มีโซฟาให้นั่งพักด้วยครับ ครับ มีเคาน์เตอร์สำหรับบริการเครื่องดื่มครับ ครับ โต๊ะนั่งจัดได้สวยงามเลยครับ มีอาหารตามสั่งครับ นี่ครับ สั่ง ตำถาดครับ กับข้าวผัดครับมากินครับตำถาดทะเลครับ กาแฟคนละแก้วครับ ครับถ่ายวิดีโอเล่นชิวๆกันครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ ลองไปเที่ยวดูได้ครับ ตั้งอยู่ณอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ชื่อ ทิวผาคาเฟ่ครับ นี่ครับ รอบๆร้าน สวยงามเลยครับ ครับถ่ายคลิปเล่นชิวๆกันก่อนครับ หลังจากกินเสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม และเป็นกำลังใจให้กันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ